นี่ที่บ่มีกระดาษ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีโอกาสมาถึงบ้านของตากับยายนะครับ บ้านเฮาชื่อบ้านหยังก็ตา
บ้านบุโฮม
บ้านบุโฮม
บ้านบุโฮมเนาะอ๋อบ้านบุโฮมนะครับ
บุโฮม
บ้านบุโฮมนี่เป็น เอ่อตำบลหนึ่งใน
ตำบล
ตำบลบุโฮม
ตำบลบุโฮมอำเภอเชียงคานเนาะ
จ้า
ห่างจากเชียงคานประมาณสัก
สิบสามโล
สิบ สิบสามกิโลครับนะหมู่บ้านนี้เพิ่นเป็นหมู่บ้านที่ว่า เฮ็ดสวนนะครับเนาะนะสวน ผลไม้ต่างๆนานาแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าของบักม่วงนะครับ อ่าหน้าบักม่วงอันนี้ผมก็เลยมา มาอุดหนุนบักม่วงตากับยายนะครับ ได้ข่าวว่าบักม่วง
เออกินของ
ไปส่งเขาเขาเขาซื้อโลจักบาทตาซุมื้อนี้ นะส่งอันคันส่งเนี่ย
อันนี้ อันนี้ได้ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า
เขาขึ้นสามบาท
โอ้สามบาทบางหันเขาว่าโลละบาท
อืม
เออโอ้ยเบิ่งนะครับ
แล้วบามันมันเน่าหมด
บักบักม่วงโลละบาทครับพี่น้องบางหันนี่เป็นตาได้ตนเนาะชาวสวน
ขายว่าหันกิโลละสองบาท
ก็เฮ็ด
เบิ่งแล้วมัน
พะโล้เนาะนะครับ อุบาทอุพโลโพดโลละบาทวันนี้แหมมันบ่หน่วยน้อยๆเลยครับพี่นะเดี๋ยวเบิ่งบักม่วงครับอันนี้เขียวใหญ่เบิ่งใหญ่กว่ามือผมพุ่นน่ะ หน่วยหนึ่งนี่สิประมาณจักเกือบโลพุ่นล่ะเออ
เออมันหน่วยหน่วยใหญ่แค่โลเลย
เออ เออหน่วยละบาทว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับบาทอุพโลเนาะนะผู้ซื้อก็ได้
อันนี้ ป้ากินแล้ว
เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นให้แล้วเพิ่นขึ้นให้สามบาทนะครับเออสามบาทก็ยังไคแน่นะพุ่นน่ะใหญ่เลยครับนี่ในฝ่ามือผมนี่บักม่วง
ขึ้นแล้วก็จะ
นั่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
อ่าเลยมีโอกาสได้มา
น้ำทำไม
อุดหนุนตากับยายนั่นนะครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เออปีนี้มันถูกหลายเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ปีมันใส่ปุ๋ยมันเป็นโลไปหมดปี้
โอ ย
ปีใส่ปุ๋ยกิน
คันใส่ปุ๋ยใหญ่กว่านี้อืม ว่ากันไปอันนี้มันน้ำดอกไม้เด้อครับนี่หน่วยแหลมๆนี่หวานหวาน
ลงมา
ครับ น้ำดอกไม้อันนี้เนี่ย
ในตาอัน
นะ
กินหมูน่ะค่อยที่เอาไปแล้วเรานั่น
เอฟซีภรรยาผมนั่นเพิ่นนั่น
กินของมาแน่นี่
เพิ่นสับไว้ให้กินกินกับข้าวเหนียวพร้อมว่าซั่นนั่นน่ะกล่องข้าวเหนียวมาพร้อมพุ่นล่ะเอ้ย
เอาแล้วเนี่ย
แซ่บคักหวานคักพี่น้อง เอาซิมเบิ่งก่อนนี่ ซิมเบิ่งซะก่อน
ที่เอาเนี่ยสุกนะมาให้เราปากแดงๆ
เออ ซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บบ่
บ่สุกเลยมันบ่มีสุก
มันสุกคักเนาะ แล้วเราค่อยเอาเขาไว้ที่
อืม หวานแฮง
เขาเอาเขาไว้ตู้เย็น
ได้ข้าวเหนียวบักม่วงเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเข้าไปนี่โอ้ยถูกถูกใจคักหลายนะอ่าสำหรับผู้ใดมัก ของหวานนะครับ สุดยอดนะครับผมก็เลยมีโอกาสมา <coughs> มาอุดหนุนตากับยายนะพอดีเป็นเพิ่นรู้จักกันนะครับ เห็นเพิ่นมีสวนบักม่วงหลายนะครับ เลยมาอุดหนุนแล้วก็สิได้ส่งไปให้ เอฟ ซี ให้
แดงนี้
อ้ายฮักนะนะให้เพื่อนฝูงนะครับเด้อ
อ่าเมื่อนั้นน่ะมันดู เนี่ยแหละเนี่ย
จั่งใดก็
ปาดอันนี้ลูกแม่เนี่ย
ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนแล้วกันนั่นยายนี่
ที่แดง เนี่ย
นั่น
นะ นี่
เออหั่นน่ะ
อืม
มันที่แดงตุ้มคุ้มได้ลุงเนี่ย
ครับ ความสุขของวิถี คนชาวบ้านนะครับ บางที่ก็บ่ได้ แสวงหาอิหยังมากมายนะใช้ชีวิตเรียบง่ายนะตามหมู่บ้านแล้วก็ พออยู่พอกิน
เขียวใหญ่บ่
ก็มีความสุขแล้วนะนะ
เจ้าเขียวใหญ่
โอเคครับผมฝากเอาไว้ส่ำนี้แล้วกันนะนะ
แม่นละแม่น ปาดปาดหมด
บักม่วง จากบ้านบุโฮม
อันนี้แดง
อำเภอ
อำเภอ
เชียงคาน
เชียงคานจังหวัดเลย
นะครับ เออสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับเด้อนะคนสนใจอยากได้บักม่วงนะแต่ว่าเฮาก็สิ ขายในราคาถูกๆนี่ล่ะแล้วก็ค่าส่งก็ออกกันเอาเองนะเดี๋ยวสิให้ หลานน้อยเป็นผู้ส่งให้นะสนับสนุนกับ เอ่อชาวสวนนะดีกว่าไปขายถูกโพดเนาะนะโลละบาทโลละสองบาทนี่มัน มันแต่ละตนชาวสวนครับ ผู้ใดที่อยู่ไกลๆได้ยินเสียงได้ยินข่าวหรือได้เห็นคลิปนี้ก็ อุดหนุนนะสั่งมาสั่งผมมาก็ได้นะเดี๋ยวผมสิประสานงานให้ซอย
ไปเบิ่งบ่อนมันล่นหันลูก
ตากับยายเพิ่นอืม
ล่นอยู่หั่นน่ะ
อ่า เพิ่นน่ะ
มะม่วง
ล้นถิ่มก็หลายเนาะยายเนาะ
กองเอเลย
เอ้ย
ลูกนะไปเฮ็ดก็ได้หั่นไข่
<laughs> เออ ครับ
จนกองเอเลยหั่น
เออเนาะเนาะเนาะนะนะ
เห็น
ยายเพิ่นเอ่อเพิ่นบ่สำบายนำนะเพิ่นเหลียวบ่ค่อยเห็นนะครับตาเพิ่นนั่นเพิ่นแพ้แสงเนาะนะเพิ่นก็ได้ได้ใช้ชีวิตแบบว่าต้องเก็บโตจักหน่อยนะอยู่ในถ้ำเนี่ย <laughs> เออนั่งบังเงาอ่าโอเคครับผมฝากเอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
นางบางเงาอยู่ซั่นละ